เดือนที่แล้วนะคะ บอกเลยว่าใครที่ยังไม่ได้ซื้อแล้วมันหมดโปรซะก่อนเนี่ย เดือนนี้เขาก็ยังมีโอกาสมาให้อยู่นะคะ สมาร์ทโฟนตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าเหมาะกับสาวๆมากค่ะ เพราะว่ากล้องนะคะคือดีมากทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังเลยค่ะ แต่ต้องรีบหน่อยนะคะ เพราะว่าโปรโมชั่นเนี้ยหมดเขตแค่สิ้นเดือนมิถุนายนนี้เท่านั้นค่ะ สวัสดีค่ะ เผลอแป๊บเดียวนะคะ ก็ผ่านไปแล้วครึ่งปีคุณผู้ชม เรียกได้ว่าเข้าสู่เดือนที่ 6 แห่งการช้อปปิ้งกันแล้วนะคะ บอกเลยนะคะว่าร้านแม่วังสื่อสารก็มีโปรดีๆ มาลดราคามือถือให้ทุกคนอีกแล้วค่ะ จะมีอะไรบ้าง ไปดูกัน มาเริ่มกันที่เครื่องแรกค่ะกับ Samsung Galaxy A52 5G ค่ะ ราคาเต็มๆนะคะ 13,499 ตอนนี้เขาลดเหลือ 12,999 บาทค่ะทุกคน สเปคของเครื่องนี้นะคะ บอกเลยว่ายอดเยี่ยมกระเทียมดองค่ะ รู้อายุเลย นอกจากจะใช้ 5G ได้แรงสุดๆแล้วเนี่ย ก็มาพร้อมกับกล้องหลัง 4 ตัว 64 ล้านพร้อมกันสั่นแบบ OIS กันเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็มี CPU Snapdragon 750 ที่เล่นเกมได้ลื่นๆกันเลย แบตเตอรี่ 4,500 มิลลิแอมป์แบบจุกๆกันไปเลยค่ะ ต่อมาค่ะที่ Oppo A94 จากราคาเต็มนะคะ 8,999 บาท เขาลดเหลือ 8,699 บาทค่ะทุกคน สมาร์ทโฟนตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าเหมาะกับสาวๆ มากค่ะ เพราะว่ากล้องนะคะคือดีมากทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังเลยค่ะ กล้องหน้าเนี่ย 32 ล้าน กล้องหลังเนี่ยมี 4 เลนส์ 48 ล้านค่ะ มาพร้อมกับโหมด AI Beauty ที่ถ่ายรูปสวยแล้วก็ผิวเนียนไปอีก แล้วเขาสามารถถ่ายวิดีโอแบบ Dual View Video ได้ค่ะทุกคน ต่อมานะคะมาพบกับ vivo Y31 ค่ะ จากราคาเต็ม 7,499 เหลือเพียง 7,299 ค่ะ สมาร์ทโฟนราคาต่ำหมื่นต่ำหมื่นต่ำหมื่น เป็นสมาร์ทโฟนราคาต่ำหมื่นที่บอกเลยว่าน่าสนใจมาก ๆ เลยทีเดียวค่ะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 662 ที่ใช้เล่นเกมได้เลย กล้องหลัง 3 ตัว 48 ล้าน พร้อมโหมด AI Beauty แล้วก็แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์แบบจุก ๆ ไปเลยค่ะ มาถึงเครื่องสุดท้ายค่ะกับ Samsung Galaxy S21 Ultra 5G ค่ะ เดือนที่แล้วนะคะบอกเลยว่าใครที่ยังไม่ได้ซื้อแล้วมันหมดโปรซะก่อนเนี่ย เดือนนี้เขาก็ยังมีโอกาสมาให้อยู่นะคะ จากราคาเต็ม 39,900 ลดไปเลยจ้า 1,500 บาท เหลือเพียง 38,400 บาทเท่านั้นค่ะ ส่วนสเปคของเครื่องนะคะไม่ต้องพูดเยอะแล้วค่ะ โดยเฉพาะกล้องค่ะสำหรับใครที่มองหาสมาร์ทโฟนกล้องเทพๆ ความละเอียดเยอะๆเนี่ย เครื่องนี้ยืนหนึ่งเลยค่ะ และทั้งหมดทั้งมวลที่พูดถึงนะคะ ก็เป็นโปรโมชั่นที่น่าสนใจของร้านแม่วังสื่อสารค่ะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากไปลองเล่นลองจับเนี่ย ก็สามารถไปลองเครื่องจริงๆได้ที่ร้านแม่วังสื่อสารทุกสาขาเลยนะคะ แต่ต้องรีบหน่อยนะคะ เพราะว่าโปรโมชั่นเนี้ยหมดเขตแค่สิ้นเดือนมิถุนายนนี้เท่านั้นค่ะ และใครที่ซื้อมือถือแล้วเรียบร้อยนะคะ ก่อนออกจากร้านก็อย่าลืม ติดฟิล์มกระจกกันรอยโฟกัสไว้ด้วยนะคะ หน้าจอของเพื่อนนะคะ จะได้สวยใสไร้ร่องรอยอยู่เสมอนะคะ ไปติดกันนะ วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ